สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างเพจเลยนะคะ ซึ่งเราจะสร้างเป็นเพจหลักของเราเลย แล้วก็ให้มากดไลค์กันเยอะๆเนอะ แต่ว่าอาจเพจอาจจะไม่ได้มีกิจแบบแจกโกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีตังค์แจกเหมือนคนรวยเขาเท่าไหร่นะคะ ก็แล้วก็เวลาก็สร้างเพจนะคะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็กดตรงนี้เลยนะคะ จะมีเขียนว่าสร้างเพจนะคะ ก็จะมีธุรกิจหรือสถานที่ในการท่องเที่ยวบริษัทองค์กรสถาบันนะคะ เราจะสร้างเพจเกี่ยวกับเกมใช่ไหมล่ะ เราก็เอาเป็นความบันเทิงแล้วกันนะ อ่า ถ้าจะสร้างเหมือนเพจ City You ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวละครสมมุตินะคะ อ่า เราตั้งชื่อเพจดีกว่าเนอะ แป๊บนึงนะ คิดไม่ออกเลย ก็เอาเป็นชื่อเราแล้วกันเนอะ อ่าแพตตี้พิมพ์แล้วกัน ได้ไหมเนี่ย ทำไมไม่ได้นั้นลอง ก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้แป๊บหนึ่งลืมเปิดเพลง ก็เราก็ตั้งเป็นแพตตี้พิมพ์ จุด P city you นะคะ ก็โอเค เราจะข้ามไปหมดทุกข้อเสนอเลยนะ ข้าม ข้ามเข้าไปอีกนะคะ ข้าม ข้าม ข้ามอย่างเดียวเลย อ่า นี่ไงสร้างเพจได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวว่าจะแบบว่า จะเติมรูปภาพอะไรนิดหน่อยเข้าไปนะคะ ก็อย่าลืมมากดไลค์เพจ แพตตี้พิมพ์จุด P city you นะคะ สวัสดีลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ